สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เผอิญว่าแบตเตอรี่หมดนะคะทุกคน เราเลยไปเอา power bank มา เสียบโทรศัพท์นะคะ เพื่อที่จะถ่ายคลิปต่อนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนของเราฝากถาม นะคะ ว่ามีกวักมรกตกลุ่มที่เราแยกออกจากกอแม่ เหลือกี่ต้นตอนนี้นะคะ นี่คือกลุ่มที่เหลือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเตรียมส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ กลุ่มนี้เตรียมส่ง ส่งวันนี้นะคะ ส่งวันนี้จะถึงพรุ่งนี้ค่ะ มาดูที่กลุ่มแรกนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นต้นเดียวกันกับกลุ่มนี้นะคะทุกคน เป็นต้นแม่พันธุ์เดียวกันนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปปลูกเพื่อที่จะ ให้เป็นต้นแม่พันธุ์แล้วก็ มี ยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งยอดใหม่นะคะก็อาจจะไม่เป็นเผือกนะคะทุกคน ก็อาจจะเป็นใบด่างสวยๆแบบนี้ เพราะว่าเขาอยู่ในกอเดียวกันนะคะ สองต้นที่เราแยกออกมาเนื่องจากว่าเป็นใบเผือกนะคะ แล้วก็โขดหัวใหญ่เราก็เลยแยกออกมา ตั้งใจว่าจะเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเราก็แบ่งปันขายนะคะ สองร้อยบาทรวมส่ง แต่ถ้าเพื่อน ยังไม่รับเราก็จะเอาไป ปลูกเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะสำหรับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สอง ก้านนี้นะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า รวมส่งนะคะ เป็นต้นที่สองที่เหลือนะคะ ต้นที่สอง สามเก้าเก้า ต้นนี้มหามงคลมากๆเลยค่ะ มีทั้งหมด สิบเก้า ใบและด่างทุกใบด่างสวยด่างกระจายมากๆเลยนะคะ โดยส่วนตัวชอบต้นนี้ที่สุดเลยนะ ถ้าเพื่อนไม่รับเนี่ยจะรีบเอาไปปลูกลงกระถางเลย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีหน่อใหม่ขึ้นมาแล้วนะ สวยจริงๆนะก้านนี้ สิบเก้า ใบทุกใบสมบูรณ์ ยกเว้นมี ตรงนี้นิดหน่อยค่ะทุกคน แต่ทุกใบ สมบูรณ์ ด่างกระจายสวยมากๆ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ส่วน สองก้านนี้นะคะ ห้า ห้า ห้าเก้าเก้า นะคะ รวมส่ง ห้าเก้าเก้า รวมส่ง และต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ต้นสุดท้ายให้ ห้าเก้าเก้า ละกันนะคะ ห้าเก้าเก้า รวมส่ง สองก้านนะคะทุกคน สองก้าน ด่างสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนที่ถามหาต้นที่เหลือนะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ พร้อมเดินทางวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะพาชมกวักมรกตหลังจากที่ฝนตกหนักนะคะทุกคน เป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ ไม่มีกวักมรกตลอยน้ำนะคะ ทุกอย่างปกติดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย